สวัสดีครับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ก็ไม่เอาบองปูนกรบๆเนี่ยอนุเซมสายสุมูสุคน วันนี้ก็จะมาดูครับ รถปั่นดินเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี มาดูคันเล็กที่ตีข้างๆกันครับผม มาแล้วครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอู่ไหนครับผม เอฟ ซี แต่นู่นคันใหญ่อยู่นู่นครับผม เอฟ ซี นู่นอยู่ไกลๆนู่นแหละครับ นี่คันหนึ่งครับผม นี่ก็จะมาดูคันเล็กบ้างครับผม เอฟ ซี แต่คันเล็กก็เรื่อยๆครับผม แต่ดันไวๆไม่ไหวครับผม เอฟ ซี จะเปลืองน้ำมันครับผม อันนี้อู่ไหนนะครับผม มาดูกันครับผม เอฟ ซี ที่อยู่ข้างๆกันครับผม วันนี้เจอสองคันเลยครับผม เอฟ ซี มาเรื่อยๆครับผมโอ้ดูตัวเดินนะครับผม แต่มันก็จะเป็นใบแท็กสามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี กันจมครับผม มาแล้วครับผม ไปครับ น้ำกระพือเลยครับผม ตัวนี้ สองพันสิบสาม ครับผม เอฟ ซี ตัวนี้น่าจะตัวเล็กเครื่องฮีโน่ครับผม วี ไอ พี อันนี้สอพัฒนานะครับผม นี่น่าจะเป็นตัวเล็กครับผม เอฟ ซี สอพัฒนา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ครับผม สอพัฒนานะครับผม เอฟ ซี ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเล็กครับผม นี่ ใจมันรักครับผม เอฟ ซี วี ไอ พี สองพันสิบสาม ครับผม อู่ตุ้มเจริญการช่างครับผม อันนี้ตัวเล็กตัวเล็กครับผม เอฟ ซี ถ่ายใกล้ๆเลยครับผมยาวไปเลยลูกพี่ ครับวันนี้พามาชมรถปั่นดินครับผม เอฟ ซี สุกหมูสุกคน ไม่เอาบอมพวกกรบๆกันเนี่ย ดูครับปั่นละเอียดเลยครับ เอฟ ซี ถ้ามีปลาเนี่ยผม กระโดดจับเลยครับ ดันไปเรื่อยๆเลยครับ ครับตัวเดิน ฮีโน่ครับผม ไม่รู้กี่แรงม้าครับผม เอฟ ซี ฮีโน่ วี แปด จี เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ ที ครับผม แต่ผมไม่แน่ใจนะครับผมผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ อันยาวๆเลยลูกพี่ อันนี้ถ่ายใกล้ๆหน่อยครับ เอฟ ซี สอพัฒนา ใจมันรักนะครับผม แต่ตัวเล็กมันก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าตัวใหญ่มันไวครับ เอฟ ซี เพราะว่าเครื่องมันใหญ่ แต่ในเครื่องเล็กก็ไปเรื่อยๆครับผม ก็อู่นี้น่าจะรับต่อรถตีดินหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะครับ เอฟ ซี ตีดินหรือรถเกี่ยวก็น่าจะมีครับผม เอฟ ซี คนไหนสนใจก็เนี่ยครับเบอร์โทรเลยครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ครับ ลองโทรไปดูครับผม อ๋ออันนี้ก็สามร้อยหกสิบเทอร์โบ น่าจะแต่ตัวตัวนี้น่าจะคนละเครื่องครับผม เอฟ ซี แต่สามร้อยหกสิบแรงม้าเหมือนกันละมั้งครับผมเนี่ย ดูฝั่งนี้อ่าสามร้อยหกสิบแรงม้า แต่ดันเรื่อยๆครับผม ถ้าดันมากไม่ได้ครับผมเปลืองน้ำมันครับ เอฟ ซี <laughs> ไปกันยาวๆเลยครับลูกพี่ ถ่ายใกล้ๆหน่อยครับ เอฟ ซี แต่ภาคอีสานก็ถ้าตรงมีน้ำเขาก็ยัง ใช้รถปั่นอยู่ครับ เอฟ ซี แต่บ้านผมนี่หมด นาปีแล้วก็แล้งครับผม แต่ทางภาคกลางก็มีน้ำทำเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคนหน้าหนวดและกดติดตามผมด้วยนะครับผม และไม่เอาบ้องพวงกรบกรบเนี่ยกดติดตามของมาฟังเด้อออกุลบาทและขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ขอบคุณครับ